แม่โซเฟียนะคะ จะพาไปอันนี้คือถนนอะไรคะใกล้
โลกีค่ะ นี่ก็จะเป็นอ่าเป็นแถว Red Light District ของแฟรงก์เฟิร์ต
อันนี้คือมหาวิทยาลัยชีวิตใช่ไหม
ชีวิตของจริงเลย ตอนนั้นอายุน่าจะยี่สิบสอง ยี่สิบยี่สิบสองนะ
แรงมากฉันยังโดดยางอยู่เลยอีนี่เปิดซ่องแล้วค่ะ
วันละสามสิบคน
กาแฟสลัดแล้วมันมีพวกทำงานฟรีด้วย
ใช่ อย่าง อี เอส ดี อย่างเงี้ยไปเอ๊ะไปในองค์ในแอปอย่างเงี้ยน้ำแตกเหมือนกันไม่ต้องจ่ายเงินแล้วจะไปเสียเงินทำไม
พวก แม่ให้เกียรติหนูด้วย
แล้วทีนี้ฟังนะคะฝรั่งเนี่ยขี้เหนียวหมด ยกเว้นเรื่องเซ็กมันยอมจ่ายทำความสะอาดบ้านสั่งให้ฉันเป็นคนใช้สั่งให้ฉันเป็นหมาอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเลิศอ่ะฉันอยากทำอาชีพนี้
จริง มีดิซึมก็จะเป็นพวกเข็มเจาะเข้าไปในอวัยวะเพศของเขาอะไรอย่างเงี้ย
I love, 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 I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.
ตอนนี้นะครับ เอ็ดอยู่ที่กรุงแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ประเทศเยอรมนีอยู่ข้างหน้า Steigenberger Hotel นะครับ เป็น Grand Hotel น่าจะเป็นที่เดียวของเมืองนี้นะครับ วันนี้มีนัดสัมภาษณ์กับคุณแม่โซเฟียนะคะ คุณแม่ของลูกๆ Sexwoker โซเฟียเนี่ยเคยมาออกรายการหอมรับแขกแล้วนะครับดีเจต้นหอมที่เรารู้จักกันเนี่ยเคยมาสัมภาษณ์คุณโซเฟียไปแล้วพอดีรู้จักคุณแม่โซเฟียจากการช้อปปิ้งนี่แหละตามช็อปแบรนด์เนมคุยกันรู้สึกว่าชีวิตคุณแม่เนี่ยน่าสนใจค่ะไปชมกันเลยค่ะมาถึงสถานที่นัดพบคุณแม่แล้วนะคะ
สาวมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่กลับบ้านแล้วนะคะคุณแม่มาเต็มมากกูกลับแล้วนะคะ
เธอกลับมา เอาคุณบอกต้องให้คุณแม่สวยต้องให้เกียรติยูทูบเบอร์สาว
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะชื่ออ่าโซเฟียนะคะก็อ่าอยู่ที่อ่าแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ เอฟ เอฟ เอ็ม นะคะเป็น
เอฟ เอฟ เอ็ม นี่ย่อมาจากอะไรคะ
แฟรงก์เฟิร์ตอัมไมน์ค่ะ
ไหนๆมาแล้วนะคะขอส่องลุคคุณโซเฟียหน่อยค่ะวันนี้แต่งตัวสไตล์ไหนคะ
สไตล์คิดจะใส่อะไรก็ใส่อะค่ะ
อันนี้คือชุดอยู่บ้านใช่ไหมคะ
ชุดชุดอยู่บ้านชุดเดินช้อปปิ้ง
ปังมาก ก็
everyday look
total look Gucci นะคะจึง
นี่ก็เป็นของวูฟอร์ดนะลูก
ค่ะไม่ต้องโชว์มากค่ะเดี๋ยวช่องโดนโดนลบนะคะเดี๋ยวช่องโดนนาฬิกาก็หืมอ่ะ
เมาอีกแล้วโอ้ย
เลิศรอมเพชรนะคะเบาๆอันนี้เดี๋ยวจัดปะ
เดจัสจะรู้
สวยมากสองสีนะคะ
เรสโก
rose gold แล้วแหวนล่ะ Serpenti ล่ะแหวนนี่
แวมเปอร์แวมเปอร์ค่ะ
จึงมากอันนี้คือเขาเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของร้านนาฬิกาทุกร้านในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ
ก็ไม่มี waiting list นะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดในสามโลกรีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหีสนแปดใดๆทางสิ้นค่ะวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะได้เป็นเกียรติมากเลยขออนุญาตเรียกว่าคุณแม่เพราะว่าเป็นทำอาชีพอะไรคะแนะนำตัวสั้นๆ
ค่ะ โอ๊ยตายแล้วอ๋อคุณแม่คือทำประกอบธุรกิจนะคะจะพูดว่ายังไงดีคะอ่าเขาเรียกว่า เปิดเป็นแบบอ่าสถานบริการค่ะ ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ในเยอรมนี
Specific ด้วยค่ะ
อะไรคะ
Specific ด้วย
<laughs>
ก็คือเปิดเปิดเปิดซ่องอืม
เปิดซองค่ะ
เคยไปออกรายการต้นหอมรับแขกพี่ต้นหอมจากกุนตลาเคยมาสัมภาษณ์คุณแม่โซเฟียแล้วที่
ถึง ที่เยอรมันเลยค่ะ
อืม
ที่เยอรมัน
อันนี้ที่ที่แค่แฟรงก์เฟิร์ตหรือว่าทั้งเยอรมันเลย
แต่ก่อนเนี่ยมีประกอบธุรกิจที่เยอรมัน แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ต แล้วก็ที่สมัยก่อนที่นอร์เวย์ด้วย แล้วก็ไปที่แทบจะทั้งยุโรปอะค่ะ เราจะมี connection
ก็คือรู้จักกันหมดเลย
ใช่ เราจะมี connection เราอาศัยว่า connection มากกว่า
คนไทยมาทำเยอะปะ
ก็อุ้ยเยอะนะคะ เยอะ
ส่วนมากที่มาทำเป็นเพศอะไร ผู้หญิงผู้ชายหรือว่า transgender
ส่วนมากก็จะมีอ่า transgender นะคะ แล้วก็ผู้หญิงนะคะ เกย์อะไม่มีนะคะ เกย์เขาก็จะอยู่ในบริบทอยู่อยู่แบบว่าอีกที่หนึ่งของเขา
อืมมีเกย์แต่งหญิงมาทำบ้างปะ
มีค่ะมีไม่ใช่เกย์อย่าเรียกว่าเกย์แต่งหญิงเลย
ทำได้ปะ
ผู้ชายแต่งหญิง <laughs> ยังมาทำได้
เออเออผู้ชายแต่งหญิงทำได้ปะถ้าสมมติวันหนึ่งเอสอยากจะทำอะไรเงี้ย
มีทำโอ้โหทำมาเลยลูก มาเลย
อุ๊ย
มาเลยค่ะ
อาชีพในฝัน
เนี่ยกลางวันเป็นผู้ชาย พวกตุรกีอะกลางวันเป็นผู้ชาย กลางคืนสวมวิกครอบกะโหลกค่ะ อยู่บนตึกอะ
ส่วนมากทำไมมาทำงานเหรอ
มาทำงานอย่างนั้นค่ะ แล้วขายดีมากนะคะ
ลูกค้าชอบแบบไหนเอาอย่างนี้ดีกว่า
ลูกค้าเยอรมันเนี่ย จะพูดให้ฟังนะคะ ลูกค้าเนี่ยมันจะมีหลากหลายรูปแบบมากในเยอรมันเนี่ยมันไม่ใช่แบบ
อืม
มันเป็นอะไรที่เซ็กมันมันเหนือจินตนาการอะนี่แม่ก็เพิ่งเคยเจอตอนที่เรามาทำธุรกิจอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราคิดว่า
ไม่อยากโลกสวย
ไม่ใช่ไม่อยากรู้ แม่เพิ่งเคยเจอว่าตอนที่เรามาทำธุรกิจที่เยอรมัน เราไม่รู้ว่าการเราเข้าใจกันว่าการขายบริการนี่คือหญิงกับชายมีเซ็ก
อืมอืมเข้าใจ
เหมือนที่เมืองไทยเหมือนผู้ชายไปซื้อผู้หญิงมานอนด้วยคือจบ
อืมอืม
แต่ที่เยอรมันมันมันแตกแขนงไปหลายแบบมากมันมันเหนือจินตนาการบางทีมันไม่ไม่ได้การมีอะไรกันมันจะมีแขกประเภทพวกซาดิส
อืม อืม
sadism
เล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมบางกรณี
sadism ใช่ sadism ก็จะเป็นพวกที่แบบว่าชอบความรุนแรงให้เราเฆี่ยนให้เราตีให้เราเอามีดกรีดให้เอารองเท้าส้นสูงเหยียบไข่เหยียบไปในหน้าเอาเข็มเจาะเข้าไปในอวัยวะเพศของเขาอะไรอย่างเงี้ยแทงเข้าไปแทงเข้าไปอย่างเงี้ย
บ้าแล้วถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นทำไงอ่ะ
ใช่ ก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเราไม่ได้บังคับเขาเขาบังคับเขาให้เราทำ
ฮะ
มันคือความยินยอมทั้งสองฝ่าย
เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่างานที่ได้เงินมาง่ายก็คือผิดเลยนะเนี่ย
พี่มันก็
อันนี้คือแบบ your brain got fucked up คือแบบมันมันคือแบบคุณต้องเตรียมพร้อมด้านไม่ใช่ไม่ใช่ทางด้านร่างกายอย่างเดียวทางด้านจิตใจเนี่ยคือมัน
ไม่ คุณจะเหมือนแบบว่าเปิดคลินิก therapy เอาไปเอาเอาจริงๆแล้วการเรื่องมีเซ็ก
คือครูครูเป็นหมอว่าไง
ใช่ใช่
มีกรณีที่แบบว่า extreme ที่สุดที่สามารถเล่าอะไรก็ได้ที่สามารถเล่าออกกล้องได้ไหมที่แบบรุนแรงเช่น
ได้ อันนี้อันนี้ที่เล่ามานี่แม่จะพูดก่อนว่าตัวแม่เองไม่ได้ทำแต่เป็นตัวที่ลูกสาวที่ทำงานทำนะคะงานพวกนี้ไม่มีใครบังคับเราถ้าเอสทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำสมมุติถ้าเธอทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำแต่พวกเขาที่เขาเขาทำได้เขาจะทำ
อืม อืมอ่าโอเคโอเค อืม
อันนี้คือบางคน
พูดเหมือนกูทำ
ไม่ทำก็ต้องเรียนรู้ไว้ลูกเผื่อวันหนึ่งลูกมาทำ
โอเคโอเคเผื่อมันเออเราเจอลูกค้าเนาะเราเจอผู้เราเจอผู้เราจะได้มีประสบการณ์เอออันนี้ดี
แล้วแล้วแล้วรู้ไหมคะลูกค้าพวกนี้นะคะที่เป็น sadism ที่เป็นโรคจิตเนี่ยจะเป็นคนที่มีเงินมีงานการดีๆมาก
ขนลุกเช่น
เขาจะไม่ใช่คนน้อยเช่นนายแพทย์วิศวกร นะคะ
เจ้าของธุรกิจ
เจ้าของธุรกิจต่างๆนะคะคือเขาจะทำงานเครียดเขาจะใช้สมอง มากๆเขาจะกดดันแบบว่าเหมือนงานเขาจะกดดันอย่างเงี้ย
อืมอืม
เหมือนงานเขาเป็นหัวหน้าเขาสั่ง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 คนอย่างเงี้ยเขาเก็บกดแต่พอตอนหลังมาอยากให้เราสั่งใช่เขาเรียกว่า
อยากโดนสั่งบ้างอ๋อ
ให้เราเป็น mistress อย่างเงี้ยคือต้องสั่งมันต้องสั่งเธอสั่งฉันหน่อยอย่างเช่นสั่งให้ฉันไปทำความสะอาดบ้านสั่งให้ฉันเป็นคนใช้สั่งให้ฉันเป็นหมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อุ้ยเลิศอ่ะฉันอยากทำอาชีพนี้ฉันสั่งผู้ชายได้ใช่ไหม
จริง มีบาง ใช่เขาจะโทรมาบอกลูกเลยว่าฉันต้องการ service นี้พอฉันไปถึงหน้าบ้านลูกเธอสั่งฉันเลยนะเธอด่าฉันเลยแล้วเธอฉันให้ทำความสะอาดบ้านนู่นนั่นนี่เธอด่าฉันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะโทรมาบอกลูกล่วงหน้าก่อนเขาจะดีลดีลกันก่อน
จ้ะ อ๋อก็คือมีมีภาษามี contact ที่
ใช่ มี contact เขาจะโทรมาอ่าเธอทำอ่า service อย่างนี้ได้ไหมคะหรือเขาโทรมาหาแม่
อืม
แม่เป็นอ่าคนรับโทรศัพท์อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อ่าเธอต้องการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่า
อืม
อ๋อมีเธอสามารถอ่าให้บริการฉันแบบว่าเฆี่ยนตีฉันได้ไหมดุด่าฉันให้ฉันเป็นคนใช้เธอทำความสะอาดบ้าน
อืม อืม
บ้านเธอไม่ต้องเก็บเลยนะถ้าเขาจะมา ไม่ต้องจะเก็บบ้านเดี๋ยวฉันมาเก็บให้เธอเอง
แรงว่ะดีว่ะเฮ้ยอย่างอย่างนี้ก็คือมัน
จริง
no obligation ก็หมายถึงว่าถ้าเราไม่ไม่ไม่เต็มใจต้องทำเราก็ไม่จำเป็นต้องทำ
ไม่ใช่ใช่ไม่มีใครบังคับเรา
ก็คือคุยคุยก่อนทำใช่ไหมไม่ใช่มาถึงหน้างานแล้วมีแขกที่แบบมาสมมติมาสมมติมันจะมีตึกก็คือสถานที่ทำงานหรือซ่องพูดง่ายๆถ้าแขกเดินที่เป็น
ใช่ ใช่ใช่
walk in เดินเข้ามาแล้วไม่ได้มีการคุยกันก่อนแล้วอยู่ดีแบบทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ยเรื่องของ safety เรื่องของอะไรเป็นอาชีพที่ปลอดภัยป่ะหรือไม่ปลอด
ถ้าปกติแล้วจะมีอาชีพที่ปลอดเพราะเขาจะมี security คุมนะคะถ้าในลักษณะซองเขาจะมี
อืม
security คุมแขกเขาจะกลัวมากเพราะ security เนี่ยเขาจะมีกิ่งฉุกเฉินผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยจะมีกิ่งบนหัวเตียง
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าแขกบีบคอสมมตินะ
เหมือนคังคูไบใช่ไหมในเรื่องหนัง
ใช่เขาจะเขาไม่ใช่เขาจะกิ้งปุ๊บแล้วเขา security จะขึ้นมาเลย เขาจะขึ้นมาเลยทันทีถ้าไม่เปิดประตูเขาก็จะมีกุญแจไขเข้ามาทันที
อืม อืม อืม
แล้วเขาจะช่วยผู้หญิงได้ทันควันอันนี้ในกรณีที่เป็นซ่องเป็นตึกเหมือนตึกหรือตึกสิงโตที่พี่ต้นหอมอ่า
อืมอืมอืม แม่โซเฟียนะคะจะพาไปอันนี้คือถนนอะไรคะใกล้ใกล้
ถนนโลกีค่ะเขาเรียกว่าเอเวอร์ชาเซอร์
ใกล้ใกล้ๆเอ่อเอ่อ train station เนาะที่แฟรงก์เฟิร์ต
ใช่ค่ะ นี่ก็จะเป็นอ่าเป็นแถว Red Light District ของแฟรงก์เฟิร์ตนี่ก็จะเป็นตึกในตำนานที่และปิดตำนานไปแล้วนะคะที่มีจริงเนี่ยค่ะคอมนี่คือทางเข้าตึกสิงโตนะคะ
แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าตึกสิงโตคะ
เพราะแต่ก่อนนี้ถ้าเข้าไปด้านหน้าเนี่ยจะมีสิงโตคู่อยู่ข้างหน้าเหมือนตัวปีเสียลูกตั้งอืยู่ข้างหน้าในหน้าประตูและจะเป็นตึกที่ใหญ่ที่สุดมีห้องผู้หญิงทำงานที่เยอะที่สุดและผู้หญิงที่สวยที่สุดและกระเทยที่สวยที่สุดจะรวมตัวกันที่นี่และจะเป็นตึกที่คนไทยอยู่เยอะที่สุด
อ ม อืมอืมอืม อืม อืม
และจะเป็นตึกที่ขายดีและใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะคะ
เป็นไงล่ะอันนี้คือมหาวิทยาลัยชีวิตใช่ไหม
จริงๆชีวิตของจริงเลยค่ะที่
คนมาเที่ยวแล้วเดินเล่นอย่างเงี้ยปลอดภัยป่ะแถวนี้
ไม่ปลอดภัยค่ะมีขี้ยาขี้ยา junkie ขอทานโจรขโมยเต็มไปหมดต้องระวังนะคะ
ต้องระวังใช่ไหม
แต่ถ้าเข้าไปสู่พระราชฐานชั้นในเนี่ยไม่เป็นไร แล้วก็จะมีใช่แล้วก็จะมีบ้านแบบ
Lion Building อืม
private ที่แม่ไปถ่ายใช่ไหม
อืม อืมอืม
มันก็จะค่อนข้างที่จะปลอดภัยเพราะอะไรที่ถูกกฎหมายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปลอดภัย
ปลอดภัยอันเนี้ยเป็นอีกอีกคำถามหนึ่งที่อยากโยงไปเพราะว่าเอ็นรู้สึกว่า ในคือประเทศเมืองไทยอ่ะเข้าใจว่าเป็นเมืองพุทธแต่ว่าการ Sexwoker เงี้ยมันมีอยู่ทั่วโลกมันเป็นอาชีพที่แบบหนึ่งในอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแล้ว เราอะรู้สึกว่าถ้าอะไรที่ถูกกฎหมาย มันได้ทั้งสองฝ่ายก็คือรัฐบาลก็ได้ได้ภาษีเพราะเพราะเข้าใจว่าผู้อยู่อะจ่ายภาษีเยอะมากใช่ปะ
นะ ได้ แม่ไม่ได้จ่าย
ไม่ไม่หมายถึงว่าคนที่ทำงานประเภทเนี้ยจ่ายภาษีเยอะมากแล้วถ้าตอนโควิดที่ไม่ได้ทำงานที่ไม่มีงานทำอะทำไงอะ
จ่ายเยอะมากเยอะมาก เขาก็ชดเชยรายได้ให้นะคะ
ได้เยอะมา
ก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่คุณแจ้งไปเยอะเพราะว่าเขาก็ได้กันเงินตอนช่วงโควิดนะเป็นล้านๆนะคะชดเชยกันต่อคนนะคะ
อืม ต้องคืนปะเงินพวกนี้
ไม่คืนค่ะเป็นเงินให้เลย
เชี่ย
เป็นเงินให้เลยจริงๆเป็นเงิน
แต่คนไทยตายนะที่ไม่มีที่ไม่ถูกกฎหมายคืออะไรที่มันไม่ legalization อย่างอย่างที่เมืองไทยคือแบบคนคนทำงานด้านแบบทำงานกลางไม่ใช่แค่
ใช่
Sexwoker นะหมายถึงว่าพวกนักร้องทำงานบาร์อะไรกลางคืนคือตุยอ่ะ
ตุยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
การที่เราเสียภาษีนี้ปุ๊บเนี่ยภาษีเงินได้หรือภงดของเรานี่สามารถไปยื่นกู้ธนาคารซื้อบ้าน
อืม เห็นไหม
ซื้อรถเหมือนทุกอาชีพมีประกันเกษียณทุกอย่าง
ดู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 จากนี้นี่ละกันดูจาก
มา
ความมั่งคั่งของนางละกันจริง
อ่ะ คือคือที่นี่เขาจะคุ้มครองหมดเลยมันเหมือนอาชีพหนึ่งอาชีพอะค่ะ
ๆมันคืออาชีพหนึ่งมันมันไม่ใช่เหมือนมันคืออาชีพหนึ่ง
ใช่ อาชีพหนึ่งต่อให้คุณแต่ให้คุณเสียรายได้เสียแบบแจ้งภาษีมาเท่าไหร่อย่างเงี้ยคุณอาจจะลงมากลงน้อยมาแล้วแต่คุณสวัสดิการที่คุณได้คือมีประกันสังคมเงินเกษียณกินตอนแก่
อืม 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 เอออันนี้อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญคือป่วยเป็นอะไรมาก็คือ
มีประกันสังคมมีใบหมอ
ใช่ไหมแล้วอาชีพเนี้ยเสี่ยงต่อการเป็นโรคป่ะหรือว่าแล้วแต่คน
ที่จริงแล้วนะเสี่ยงน้อยมาก
จริงเหรอ
จะแม่จะพูดให้ฟังว่าคนที่อาชีพที่เสี่ยงที่สุดเป็นโรคติดต่อคือคนออฟฟิศนะหรือคนแม่บ้านธรรมดาโสเภณีจะเป็นโรคติดต่อที่น้อยมากที่แม่รู้จักเพราะหนึ่งเขาจะป้องกัน
อืม
สองเขาจะตรวจร่างกายทุกสามเดือน
โดนบังอันนี้คือบังคับใช่ป่ะกฎหมายบังคับป่ะหรือเขาตรวจเอง
ไม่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 บังคับแต่ก่อนที่จะทำใบโสเภณีเนี่ยเขาจะต้องส่งลูกหรือส่งใครที่อยากไปโสเภณีไปกระทรวงสาธารณสุขก่อนเพื่อไปอบรมว่าเธอ
อืม อ๋อ ก็เหมือนเหมือนเวลาเอสแต่ก่อนที่จะทำโรงแรมอย่างเงี้ยก็ต้องแบบไปทำ health guard เฮ้ยเวลาอยู่จะจับของอาหารอะไรเงี้ยก็ต้องล้างมือก่อนอย่างงู้นอย่างงู้นก็คือมันจะมีคือประเทศเยอรมันมันเป็นประเทศที่มีกฎระเบียบเยอะเนาะแล้วทุกอย่างมันมันขีดถูกเขียนเป็นเป็นเป็นลายลักษณ์อักษรบนบน
ตรงมือ อืม ใช่ ใช่
paper เป็นกฎหมายเออ
มันเป็นบทบัญญัติของเขาเหมือนเหมือนคุณจะไปอีก
อืม
step หนึ่งคุณต้องมาเรียนพื้นฐานก่อนว่าโอเคคุณจะอ่าเวลามีเซ็กกับแขกจูบปากเนี่ยจะเป็นโรคไวรัสอักเสบบีฉันมีพวกฉันมีวัคซีนให้เธอนะเธอต้องฉีดป้องกันกัน
อืม อืม เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่เขาก็จะนัดหมอให้หมดเลย
ชิบหายอันนี้ยังไม่อันนี้คือแบบ
อภิทิต A อภิทิต B อย่างเงี้ยเขาก็จะนัดหมอให้เลยกระทรวงสาธารณสุขเธอรู้ไหมการใส่ถุงยางอย่างเงี้ย
ไปนัดเยยังอย่างนั้นไปนัดเยยังยังเสี่ยงมากกว่าอีกเพราะว่านี่เออเออจริงจริงจริง
เสี่ยงมากกว่าแม่แม่ถึงบอกว่าโสเภณีอ่ะปกติแล้วเป็นโรคติดต่อน้อยมากคนที่
แม่ไม่ต้องขึ้นแม่ไม่ต้องขึ้นคนเยอะ
<laughs> คนคนคนที่เป็นโรคพวกนี้ติดต่อทางเพศบริสุทธิ์คือพวกออฟฟิศพวกทำงานธรรมดาเพราะเขาไว้ใจซึ่งกันและกันไม่รู้ใครมั่วใครมั่วไม่
อืม ใช่ใช่อันนี้จริงอันนี้จริง
ปราศจากการป้องกัน และพวกที่นัดเจอในแอปนี้คืออันตรายมากนะคะแต่ผู้ที่ทำ
เหมือนโดนตบหน้าเลยอะ
<laughs> โดยเนี่ย เป็นอึ่งกัดหรือเปล่าเนี่ยถ้าภาษากระเทยอึ่งกัดแปลว่าเป็นเอดส์นะคะเพราะออ่างเขาเรียกว่าอึ่ง
อย่านะฉันเพิ่งตรวจมาเดี๋ยวนี้
ก็ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวนี้ยามันถึงลูก
มันมันโอเคใช่ไหม
ดิออ่างดีกว่าเป็นมอม้าลูกมอม้ามะเร็งมะเร็ง
มามาคืออะไรวะอ๋อเออเออใช่มาน่ากลัวกว่าคุณแม่โซเฟียมาทำอาชีพนี้ได้ยังไงคะก่อนอื่นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นอ เป็น มาแต่งงานตอนอายุสิบสิบเก้าค่ะมันอยู่เยอรมันกับสามีคนแรก
แรงมาก
สิบสามีคนแรกเป็นคนยิวที่เติบโตที่เยอรมันนะคะ แต่ทีเนี้ยเราก็เลยแบบว่าไปกันไม่ได้อยู่สองสามปีทีเนี้ยเราเกิดอาอาการว่า โอ๊ยเราแบบ
ขอขอแยกแทรกนิดนึงอันนี้คือแต่งหญิงตั้งแต่มาแล้วหรือเปล่าหรือว่ามาโอ้ยเลิศ
ใช่ค่ะแต่งหญิงตั้งแต่ สามีอันนี้สามีแต่งงานจดทะเบียนตั้งแต่อายุสิบแปดสิบเก้านะคะ
อืม เออเลิศเลิศอืมอืมอืม
มาอยู่ที่เยอรมันนะคะแล้วพอจากนั้นปุ๊บเราก็เกิดอาการว่าอยู่ไปสามสี่ปีเราคือแบบว่าขอเลิกกับสามี นะไม่ใช่สามีไม่ดีนะเราอะ
อืม ไม่ดีเราแรดเองเราล้านเอง
ไม่ดี เราเราอยากไปใช้ชีวิตของเราเองอันนี้ไม่ขอพูดถึงรายละเอียดเนาะเราก็เลย
อืม โอเคโอเคเข้าใจ
เราแล้วแม่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะอาชีพอะไรที่มันจะตอบสนองให้เราแบบได้เงินเยอะๆเพราะเราอยู่กับสามีเนี่ยสามีค่อนข้างที่จะไม่เคยให้ทำงานเลยเหมือนที่เห็นอย่างเงี้ยสามีก็จะเป็นอย่างนี้คือไม่ให้
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
ทำงานเราแล้วแบบแล้วเราด้วยไฟที่เรายังเด็กอะเข้าใจปะ
อืมเข้าใจเข้าใจ
เราอยากจะทำอาชีพอะไรที่ที่ได้เงินแต่เรากลัวมากแล้วเพราะเราไม่รู้เลยว่าการค้าบริการ ในเยอรมันเขาทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วมันน่ากลัวมากแค่เราเดินไปร้านนวดเราก็กลัวสามี
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
สามีโกรธแล้วสมัยก่อนนะที่ด้วยความที่เราไม่รู้
อืมอืมเข้าใจเขาเขาเขาขี้หึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ด้วยความที่เราไม่รู้เลยแล้วมันเป็นโลกใบใหม่เลยทีเนี้ยแล้วแม่ก็เลยไปศึกษากับเพื่อน
อืม
ที่ว่าเขาทำที่เปิดซ่องอ่ะพูดตรงๆแม่
ที่แฟรงก์เฟิร์ตป่ะหรือว่าที่
ที่ใช่ที่แฟรงก์เฟิร์ตแม่ก็เลยไปดูว่า
อืม เขาทำยังไงอืม
เขาทำยังไงเขาทำกระดาษยังไงเขาทำอันนี้ยังไงแต่การเปิดก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะคุณไม่ได้จะเปิดได้ทุกที่จริงไหมมันต้องมีใบอนุญาต
อืม อืมเข้าใจเข้าใจที่นี่เยอะ
มันจะต้องมีเรื่องเยอะมากอะไรเงี้ยและใช้เงินค่อนข้างเยอะสมัยก่อน
ทำกับข้าวขายส่งในบ้านอย่างกระดาษหีแตกเยอะจะทำ
ไม่ได้ค่ะ
impossible ที่เยอรมันกระดาษเยอะมากอืม
ไม่ได้ค่ะ แล้วทีนี้ปุ๊บแม่ก็เลยไป อ่ารู้จักซ่องเขาจะเซ็งพอดีเราก็เลยไปเทคโอเวอร์ต่อ
อืม
ลูกก็จะแม่ก็เลยไปเทคโอเวอร์เลยค่ะ
แรงมากตอนอายุตอนอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
แม่ก็เลย ตอนนั้นอายุน่าจะยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมั้ง
แรงมากฉันยังโดดยางอยู่เลยอีนี่เปิดซ่องแล้วค่ะ
เออ แล้วก็เลยยี่สิบสองแล้วมาถึงปุ๊บก็เปิดเลยอะไหนๆเราเป็นคนแบบกระได้กระเสีย
อืม
เราไม่รู้ด้วยนะเป็นยังไง
เขาเป็นคนกล้าได้กล้าเสียจริงๆจากจากการที่เรารู้จักกันมาเป็นปีแล้วแบบว่าเวลาไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ยนางช็อปน่ากลัวมาก
ใช่ อืม ชอบใจใหญ่ไหมคะ
สุด
<laughs> ขอให้ชอบค่ะ
ๆสุดๆอืมอืม
ซื้อชอบปุ๊บคือซื้อเลยแล้วทีนี้ปุ๊บ แล้วแม่ก็เลยแบบว่าทำแบบทุกอย่างค่อยๆเรียนไปมันจะ learn by myself
อืม learning by doing
ใช่มันก็จะเรียนมาพอจากนั้น เราก็จะมีเด็กเข้ามาทำงาน
อืม อืม
มาทำงานกับเราคือลูกมันสมัยก่อนนะเงินมันก็ดีเนาะ
อืมอืม
เงินมันเยอะเงินมันหาง่ายและด้วยความที่เราไฟแรงเราเป็นเด็กแล้วทีนี้ connection เราเยอะ
อืม อืม
เด็กก็เลยเข้ามาอยู่ที่สังกัดเราเยอะมากตอนนั้นน่ะเราก็เลยแบบ
อืม
เห็นเงินแบบง่ายมากอ่ะคือตอนนั้นคือง่ายมากแล้วก็คือ
อืม ที่เขาบอกว่าว่าเงินเนี่ยมันมันถือเขาไม่ได้ถือเป็นเป็นใส่กระเป๋าเขาใส่เป็นกระสอบจริงป่ะ
จริงค่ะเขาไม่มีเวลานับอันนี้ละอันนี้สมัยแม่มานี่สิบกว่าปีที่แล้วนี่ยังยังไม่รุ่งเรืองเท่ากับยี่สิบสามสิบปีรุ่นรุ่นยาแม่มานะ
พลาดละ อืม จริงเหรอ ทำไมสมัยก่อนมันถึงเจริญขนาดนั้นนะ
เพราะ ลูกรู้ไหมว่าสมัยก่อนนี่มันเจริญเพราะอะไรเพราะมันไม่มีอินเทอร์เน็ต
ไม่มีโซเชียลด้วยป่ะอืม
ใช่เพราะไม่มีอินเทอร์เน็ตเวลาแขกเขาเขาจะมาใช้บริการอย่างเงี้ยเขาจะเข้าไปในไปที่ที่รู้ว่าเป็นซ่อง
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันมีอินเทอร์เน็ตมันกดหมดการ มันกดดูว่าอุ้ยตรงเนี้ยมันมีซ่องไม่หมดมัน
ไม่แล้วมันมีพวกทำงานฟรีด้วยอย่าง
ใช่ อย่าง เอ เอส ดี อย่างเงี้ยไปเอ๊ะไปในองค์ในแอปอย่างเงี้ยน้ำแตกเหมือนกันไม่ต้องจ่ายเงินแล้วจะไปเสียเงินทำไม
พวก แม่ให้เกียรติหนูด้วย
แล้วทีนี้ปุ๊บ มันก็เลยแบบว่ากระจายไปมันแตกมันแตกไปลูกเข้าใจไหม
อ่าเข้าใจเข้าใจเออเออ
และสมัยก่อนนี่ที่เขาได้เงินเยอะเพราะทหารอเมริกาเข้ามาประจำการที่นี่
อ๋อใช่ใช่มันมีที่วิสบาเดนอืม
ที่ทุกที่มีค่ายหมดฮานงฮานาวเข้าใจปะเพราะว่าไอ้พวกไอ้กันเนี่ยลูกมันใช้เงิน
อืมอืม อืม มันสเปนอืมเขาสเปน
มันเป็นไม่ใช่ เราอย่าพูดแต่ผู้หญิงแถวอ่าค้าประเวณีที่รวยพวกแท็กซี่ยังรวยพวกร้านอาหารรวยหมดเพราะไอ้กันมันกินมันใช้
ใช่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 พวกอืม
อะไม่รู้กี่แสนกี่ล้านคนมันมันเงินมันเลยสะพัด
เคยได้ยินมาเหมือนกันว่า
เงินน่ะไม่มีเวลานับนะคะเงินน่ะเขาบอกอยู่ในใต้เตียงอ่ะเปิดออกมาเป็นเงินหมดเลย ลูกคิดดูสมัยก่อนน่ะ
แต่เงินไม่เฟอใช่ป่ะหรือเฟอ
ไม่เฟอร์ลูกคิดดูว่าเปรียบเทียบเงินสมัยก่อนนะทองแค่บาทละสี่พันบาทบาทหนึ่งสี่พัน
ใช่ใช่ตอนนี้สามหมื่นกว่า
ที่นี่ ที่นี่เขาหาเงินกันได้เดือนละล้านสองล้าน วันละแสนน่ะ ลูกคิดดูสิว่ามัน
เฮ้ยอันนี้ทำอะไรอันนี้คือลูกค้าธรรมดาหรือว่าลูกค้า
ลูกค้าธรรมดา
บ้า
ใช่ลูกจริงๆลูกคิดดูว่าตอนนั้นทองบาทละสี่พัน คนที่นี่หาเงินได้วันละ แสนสองแสนแล้วอะ
แต่ยุคนี้คือมันไม่ได้เหมือนเสมอแต่ก็ยังดีอยู่
ยุค ยุคยุคนี้ก็คือแม่จะบอกว่าอาชีพเนี้ยไม่มีทางตายและไม่มีทางตัน
อืม
ลูกรู้ไหมมันเหมือนปัจจัยที่หกแล้วอะเซกอะมันใช่
ไม่แต่ว่าเคยได้ยินมาว่าคนคือไม่ใช่เคยได้ยินมาคือรู้อยู่มามาสิบกว่าปีคนเยอรมันเป็นคนที่ขี้เหนียว
ฟังนะคะฝรั่งเนี่ยขี้เหนียวหมด ยกเว้นเรื่องเซ็กมันยอมจ่ายการซื้อขนมปังหรือกาแฟกินในสองสามออยมันคิดนะคะมันคิดมากแต่ถ้าเรื่องเซ็กเท่าไหร่เท่ากัน
มันขี้มันคิดอืม จริงเหรอ
จำไว้ค่ะเรื่องคนเยอรมันนี่แม่อยู่ในวงการนี้แม่รู้ดีลูกรู้ไหมมันขี้เหนียวมากลองทงเจ้าเขาแต่ผู้หญิงเข้าไปปุ๊บน็อกเงินเท่าไหร่ก็ได้สองร้อยสามร้อยยูโรแค่หนึ่งชั่วโมงอะลูกคิดดูมันทำงานวันหนึ่งเท่าไหร่คนเราทำงานวันหนึ่งเท่าไหร่
เด็กคนหนึ่งเนี่ยลูกแม่คนหนึ่งเนี่ยเขารับ วันหนึ่งลูกค้าประมาณกี่คน average
average ก็มันถ้าสมแม่จะพูดเล่าบริบทให้ฟังว่าสมัยก่อนอ่ะเขาจะทำเป็นตึกอย่างเงี้ย
อืมอืม
แขกเยอะเขาจะรับวันหนึ่งสมัยก่อนนะที่เงินมันวันละสามสิบคน
กาแฟแทบทะลัก <laughs> จริงเหรอ
ใช่แต่ถ้าบ้าน
บ้าแล้วไม่พังเหรอ
ไม่พังสิไม่พังมันก็
แล้วจะมีวิธีทำยังไงอ่ะ
มันก็วันหนึ่งแต่
อันนี้ค่อยได้โดนไปทีเดียวก็ ตุยแล้วอะจริง
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้จะพูดว่าแต่ว่ามันไม่ได้แบบเอานานขนาดคือเอาแล้วออกเอาแล้วออกลูกจะไม่แต่เขาเก็บเราแล้ว
ๆก็ใช่แต่
แต่ทุกวันนี้มันจะต่างกันคือกับงาน private บางทีเขารับห้าหกคนแต่ปริมาณเงินมันเยอะ
โอ้
มันจะมันจะมีมันจะมีกับขายเหมือนว่าหล่อนจะเน้นปริมาณแขกหรือจะเน้นปริมาณเงินบางคนเขาถนัดแบบว่า
อ๋อเข้าใจ เน้นปริมาณแขก
เน้นปริมาณแขกบางคนเขาก็เน้นแบบว่าเงินอะไรอย่างเงี้ย
เน้นปริมาณเงินก็คือเอาเอาแต่ตัวท็อปไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันก็จะมีแบบมันมีหลายแบบอะ
อื
เข้าใจปะ
ม แล้วอย่างเงี้ยพอมาถึงปุ๊บอย่างเงี้ยคือ you you มา take over กิจการคือมาเซ้งเซ้งซ่องอ่ะพูดง่ายๆเลยอย่างเงี้ยไม่เคยมีประสบการณ์อ่ะปัญหาเยอะไหมอ่ะตอนแรกๆอ่ะแล้ว
อืม ไม่เคยเลยค่ะ
you คุมคนยังไง you อายุยี่สิบสองอ่ะเราโหเก่งมากเลยนะ
คุมคนยากมากแต่ เราก็โอ้โห คุมคุมคนเนี่ยเป็นอะไรที่คุมยากมากยากกว่าผีเฮี้ยนตายท้องกลมอีกค่ะเพราะ
อืม
<laughs> มันคุมยากมากเราแต่เราอยู่ด้วยกันเราก็จะต้องเรียนรู้อะค่ะมันจะต้องใช้สติมันต้องใช้ความอดทนมันหลายอย่างมันไม่มีอะไรได้มาโดยง่าย
อืม you เป็นคนดุมะเป็นคนดุเนาะ
ดุมากเวลา
อืม
ถ้าเราไม่ดุเราไม่เด็ดขาดเราก็จะเป็นหัวหน้าคนไม่ได้ใช่มันก็ไม่ใช่ดุว่าดุตลอดแต่เราต้องรู้ว่าอ๋ออันนี้เรื่องนี้เราสมควรดุ
เอาไม่อยู่ อืม อืม
สมนี้เรื่องเขาสมควรจะเด็ดขาด
อืม
เด็กก็จะต้องเคารพเรา
เปย์มะ เปย์
เปเรื่องสปอร์ตเรื่องใจกว้างใจใหญ่ก่อนคนที่จะเป็นแม่เล้าคนนะคะหนึ่ง บารมี เงิน
อืม
น้ำใจ
อืม
connection จริงป่ะ
ย้อนกลับไปก่อนก่อนมาเซ็งซ่องเอาเงินมาจากไหนอะตอนยังเด็กอยู่เลยอะ
ก็มีเงินสามีอุ้ยสามีสปอร์ตสามีให้ไปเยอะ
อืม
สมัยก่อนเราก็มีพอมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยถือว่าไม่รวยแต่ว่าถือว่าเราไม่ได้ลำบากกลับมาถึงเยอรมันปุ๊บไม่เคยทำงานเลย
อืม อืม ทำงานเอออย่างงี้อันนี้คือรวยเพราะคนส่วนมากคือ
ใช่ ไม่เคยทำจะจะว่าจะว่าจะว่ารวยก็ไม่ใช่แต่สามีคือไม่ให้ลำบากแต่ทีนี้ปุ๊บเราก็ทีนี้พอเลิกจากสามีไปเราเคยใช้ชีวิตสบายไง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือต้องมาทำ อืม อืม
เอ๊ะเราก็เลยไม่คิดว่าเอ๊ะจะทำงานอะไรดีที่มันได้เงินเยอะเราก็อยากแบบเรากลัวมากเลยเราไม่รู้ว่ามันขายยังไงอะเธอเข้าใจไหมพอไปวันแรกรับโทรศัพท์ยังไม่รู้เรื่องเลยนะ
อืม อืม อืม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 
เพราะโทรศัพท์อะ
เออมันจะมีศัพท์แบบงาน you you เคยพูดแบบเราเพราะว่าตามตาม
มันจะมีศัพท์ของมัน
Facebook กัน
ใช่
งานคาเวียร์คืออะไรวะ
นี่ไงลูกอ่ะอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าแม่ตอนแหละเดี๋ยวแม่จะเปิดให้ลูกสาวเพิ่งเขียนมาเมื่อวานนี้แม่แขกมาคาเวียร์
คืออะไรวะคาเวียร์
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
คาเวียร์นี่คือไม่ใช่ไข่ปลาคาเวียร์นะคะ
คาเวียร์นี่คือการการ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เกี่ยวเกี่ยวยาเสพติดปะ
ไม่ใช่คาเวียร์
คือทั้งขี้ทั้งอุจจาระค่ะ
อดใจรอนิดนึงนะคะ อี พี สองตามมาแซ่บกว่าเดิมร้านเท่าค่ะ